ไปฉันบอกให้ไปฝนไปโอ้ยฝน
หมาจนตรอกมันก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ จะเรียกพวกฉันมาขอเงินละสิ พวกพี่น้องปลิงดูดเลือด
ฉันไม่อยากนับพวกแกเป็นพี่น้องด้วยซ้ำ เงินสักบาทก็อย่าหวังว่าจะได้เลย
CVM Film
อ๋อ งานโฆษณาเหรอคะ รับสิคะ แต่ฝนขอเป็นหลังกองละครปิดก่อนนะคะ ช่วงนี้ฝนยุ่งยุ่ง ค่ะ เรียกใช้ฝนได้ตลอดเลยนะคะ สักครู่นะคะ
หวัดดีจ้ะฝน
พี่หมู เออ เดี๋ยวฝนโทรกลับนะคะ
อุ๊ย ฝน ทำไมดึงพี่แบบนั้นล่ะ
ก็ใครใช้พี่ลูกหมูแต่งตัวบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้มายืนหน้าบ้านฝนล่ะ พี่คิดอะไรอยู่ ถ้าเกิดมีใครมาถ่ายรูปฝนลงโซเชียล ภาพลักษณ์ฝนก็เสียนะสิ
พี่ขอโทษนะฝน พี่ไม่ได้ตั้งใจน่ะ
แล้วพี่มีธุระอะไร ถึงได้ถอมาหาฝนถึงที่นี่
เออคือ
โอ๊ย พูดมาสิ มัวอ้ำอึ้งอยู่ได้ เดี๋ยวฉันต้องไปถ่ายละครต่อแล้วนะ
คือ ตอนนี้พี่มีปัญหาน่ะ บ้านที่พี่อยู่กำลังจะโดนยึด พี่ขอมาอยู่กับฝนก่อนได้ไหม
ฮะ ไม่ได้หรอก พี่จะบ้าเหรอ
นะฝน พี่ขอรบกวนฝนหน่อยนะ ให้พี่อยู่ห้องเก่าๆ ห้องแม่บ้าน หรือห้องอะไรก็ได้ พี่อยู่ได้
ไม่ได้ ฝนเป็นถึงดารานะพี่หมู จะปล่อยให้พี่สาวบ้านนอกไม่มีอนาคตมาอยู่ด้วย เดี๋ยวก็เป็นข่าวเสียหายหมดหรอก
แต่เราเป็นพี่น้องกันนะฝน
พี่หนงพี่น้องอะไร ฉันไม่สนใจหรอก พี่เลือกที่จะไปอยู่บ้านนอกเอง ก็กลับบ้านนอกคอกนะ ไปอยู่ในรูของพี่ไป ไป ฉันบอกให้ไป
เฮ้ย
ฝน ไป
โอ๊ยฝน โอ๊ย
ไป แล้วก็อย่ากลับมาให้ฝนเห็นหน้าอีกล่ะ
ฝน
ว่าไงคุณทาวิน หึ ญาติมาขอพบ อืม ให้เข้ามาได้เลย
ว้า เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ก็เหนื่อยนะสิ ถามได้ แค่ธุรกิจของฉันก็ยุ่งพอแล้ว แล้วนี่พี่มามีธุระอะไร
คือว่า
ถ้าจะมาขอเงิน ฉันไม่ให้หรอกนะ
พี่ไม่ได้จะมาขอเงินนะวา พี่แค่จะมาของาน แล้วก็ขอมาอยู่ด้วยสักพักหนึ่งได้ไหม
ฮะ อยู่กับฉันเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด
ทำไมละวา พี่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้หรอก ให้พี่ช่วยงานบ้าน หรือว่างานบริษัทด้วยก็ได้
บ้านวามีแต่ของมีค่าทั้งนั้น ขืนพี่เอาไอ้พวกบ้านนอกมาขน มาขโมยของวา วาจะทำยังไง
วาทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ฉันเป็นพี่แกนะ แกก็น่าจะรู้ว่าฉันเป็นคนยังไง
หมาจนตรอก มันก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ แล้วยิ่งพี่เดือดร้อนอยู่ด้วย ฉันไม่ลงไปเสี่ยงด้วยหรอกนะ หรือว่าถ้าพี่ไม่มีที่ไปจริงๆ ก็ไปนอนข้างถนนสิ เดี๋ยวฉันให้เงินไปซื้อหมอนกับผ้าห่ม เอาไหม
ไม่เป็นไร ถ้าวาจะพูดกับพี่ขนาดนี้ พี่ไปก็ได้
ตามใจเถอะ ปัญหาใครปัญหามัน ตามแก้วอีกก็แล้วกัน
ทำไมวากับฝนถึงทำกับพี่แบบนี้
เฮ้ยนั่นมันพี่หมูนี่ พี่หมู
โยก
เฮ้ยพี่หมูจริงๆด้วยอะมาได้ยังไงเนี่ยทำไมไม่บอกหยกก่อน
พอดีพี่มีเรื่องให้ต้องมากระทันหันน่ะ
พี่หมูเป็นอะไรหรือเปล่า สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ไม่เป็นไรนะพี่หมู ช่วงนี้ก็อยู่ที่นี่ไปก่อน ถึงมันจะอึดอัดแล้วก็คับแคบไปหน่อย แต่มันก็พอให้หยกซุกหัวนอนได้
เฮ้ย ไม่เป็นไร หยกรู้ไหม ครับที่น่ะมันอยู่ได้ แต่ครับใจมันอยู่ยาก พี่เองก็ต้องขอโทษหยกด้วยนะ ที่ไปทำเรื่องเดือดร้อน จนต้องมาลำบากหยก
ลำบากอะไรล่ะพี่หมู อย่าพูดแบบนั้นสิ พี่จะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ต้องเกรงใจ ไว้เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาทางออก โอเคไหม
หยก หยกพูดจริงเหรอ หยกจะไม่ลำบากใช่ไหม
พี่หมู พี่เป็นพี่หยกนะ พี่น้อง ถ้าไม่ช่วยเหลือกัน แล้วใครจะช่วยล่ะ
ล่าสุดฉันได้ประกบคู่กับพระเอกดังอีกแล้ว วาสนาเนาะมักจะตกเป็นของน้องคนเล็กเสมอ
จ้า เชิญอวดไปเถอะ พอแกแก่ไปหมดงานเมื่อไหร่ ธุรกิจของพี่ก็คงจะโตเป็นพันล้านพอดี
พี่วา
ทำไม
ฉันมาแล้ว
เข้าร้านอาหารหรูทั้งทียังกล้าใส่ชุดโรงงานมาอีกนะพี่หยก
พอดีพี่เพิ่งเลิกงานน่ะ ก็เลยไม่มีเวลาเปลี่ยนชุด
เอาเถอะ มีพี่น้องตั้งสี่คน จะให้ได้ดีทุกคน มันก็คงยากอะเนาะ
แล้ววาเรียกพี่มา มีอะไรหรือเปล่า
<laughs> ฉันจะมีธุระอะไรกับสาวโรงงานล่ะ ฉันมาเพราะไอ้ฝนเรียกมาต่างหาก
จะบ้าเหรอ ฉันไม่มีเวลานัดใครหรอก ฉันมาก็เพราะว่าพี่นัดนี่แหละ
ฉันเปล่านะ
อ้าว ถ้าพวกเราไม่ได้นัดกัน แล้วใครล่ะที่เป็นคนนัด
ฉันเอง
พี่หมู
ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็พี่หมูนี่เอง จะเรียกพวกฉันมาขอเงินละสิ พวกพี่น้องปลิงดูดเลือด
ว่าทำไมต้องว่าพี่หมูแบบนั้นด้วย เขาเป็นพี่เรานะ
เป็นพี่แล้วทำไมจะว่าไม่ได้ ก็ในเมื่อทำตัวเองลำบาก มาเป็นภาระเกาะแข้งเกาะขาคนอื่น สมควรแล้วล่ะที่จะโดนเรียกว่าปลิง
ส่วนพี่หยกเองก็โง่เนาะ ไม่มีความคิด ตัวเองจะเอาตัวไม่รอดเลย ดันไปหาภาระมาใส่ตัวอีก อย่าเที่ยวไปบอกใครนะ ว่าเราเป็นพี่น้องกัน ฉันอายคนอื่นเขา
ใช่ ฉันไม่อยากนับพวกแกเป็นพี่น้องด้วยซ้ำ เงินสักบาทก็อย่าหวังว่าจะได้เลย
ฝน มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรหยก เก็บเงินของพวกเธอไว้เถอะ เพราะที่ผ่านมามันเป็นแค่การลองใจเท่านั้น
ลองใจ
นี่มันเรื่องอะไรอะพี่หมู
ฉันแค่อยากจะลองใจ เพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะยกที่ดินทั้งหมดของพ่อให้กับน้องคนไหน และคนเดียวที่จะได้ไปก็คือหยก
หยกเหรอคะ
ใช่จ้ะ หยกรับไว้เถอะนะ หยกเป็นน้องคนเดียวที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพี่ พี่น้องกันถ้าไม่ช่วยเหลือกันแล้วใครจะมาช่วยล่ะ
ขอบคุณค่ะพี่หมูหยกจะดูแลอย่างดีเลยค่ะ
แต่พี่ลูกหมูคะที่ของพ่อมีเป็นพันล้านมีตั้งหลายไร่พี่ลูกหมูจะยกให้น้องแค่คนเดียวมันไม่ยุติธรรมนะคะ
ก็เธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่าเราไม่ใช่พี่น้องกันแล้ว
ใช่ค่ะพี่หมู ช่างหัวเยฝน เรามาช่วยวาเถอะค่ะ บริษัทวายอดขายไม่ดีเลย ขอแบ่งที่ดินขาย เอาเงินมาหมุนหน่อยนะคะ
เออฝนลำบากกว่าค่ะพี่หมู
วาลำบากกว่าค่ะ
ฝนค่ะ
ฉันเป็นพี่ฉันลำบากกว่าสิ
แต่พี่ต้องเสียสละให้น้องนะ
หยุด เลิกเถียงกันได้แล้ว ก็อย่างที่พวกเธอเคยพูดกันนั่นแหละ ปัญหาใครปัญหามันไปแก้กันเองก็แล้วกัน ไปหยก
พี่หมูคะ โอ๊ย แล้วฉันต้องอดได้ที่พันล้านเพราะทำตัวเองแท้ๆ
โถ่ยถ้าตอนนั้นฉันช่วยเหลือพี่หมูฉันก็คงไม่อดได้ที่แบบนี้ ไม่น่าเลยฉัน
ทำไงดีเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจ